สุดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ก็มากันได้ที่โรบินสันลาดกระบังค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ แล้วอยากจะเห็นรถ Hyundai ตัวจริงนะคะ ก็นี่เลยวันนี้นะคะเรามาออกบูธกันค่ะ ที่โรบินสันลาดกระบังนะคะ ชั้นหนึ่งอยู่ตรงข้างหน้าร้านฟุกุมัทฉะนะคะ หรือว่าถ้าจะเข้าทางประตูด้านหน้านะคะ ก็สามารถเข้าทางประตู Starbucks แล้วเดินตรงเข้ามาได้เลย ก็จะเจอบูธของเรานะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ เราก็จะเอา Hyundai Staria Premium ตัวสีขาวนะคะ แล้วก็ตัว Hyundai Stargazer สีขาวมาโชว์กันด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังรอที่จะดูตัวจริงนะคะ แล้วไปถึงโชว์รูมไม่ไหว วันนี้เรามาใกล้บ้านคุณเลยค่ะ ที่โรบินสันลาดกระบังใครที่อยู่แถวนี้นะคะ อย่าพลาดที่จะเข้ามาหาเราที่บูธ Hyundai สุขาภิบาล สาม นะคะ เราอยู่กันตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ ห้า พฤษภานะคะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ แล้วภายในงานนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นหลากหลายเลย แต่ที่เด่นๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากผ่อนน้อยๆนะคะ แล้วก็ออกรถได้เลยนะคะ อย่างเช่น Hyundai Stargazer ตัวนี้นะคะ ถ้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะ ผ่อนตกเดือนละประมาณนี้เลย เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย ตัวนี้นะก็คือผ่อนได้ยาวๆ ห้า ปีไปเลยค่ะ ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักมาหาเราได้ ไม่เพียงแต่ Hyundai Stargazer ที่จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ แต่ Hyundai Staria ต้องบอกว่าทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เหมือนกันสำหรับคนที่อยากผ่อนน้อยยกตัวอย่างนะคะ ตัว Hyundai Staria Premium นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ประมาณ สี่แสน กว่าบาทออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ตัวเลขให้คำนวณของรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาเราได้ที่โรบินสันลาดกระบัง หรือว่าจะทักเข้ามาหาเราที่เพจก็ได้ค่ะ จะมีฝ่ายขายติดต่อกลับไปให้ข้อมูลโดยละเอียดกับทุกท่านเลยค่ะ กับบูธ Hyundai สุขาภิบาลสามค่ะ และพบกันนะคะ